ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของปาง I am มะปางนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาย้อมสีผมกันเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ย้อมนานมาก แล้วแบบสีก็คือหลุดไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสีผมตอนนี้ของปางนะ ก็จะมีความแบบว่าออกทองแดงนะคะ แล้วก็จะมีความแบบว่าด่างๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะความยาวผมของปางก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง อันนี้ก็คือข้างหลัง ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ย้อมผมในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่เลย เป็นผลิตภัณฑ์ของ Hellobubble นะคะทุกคน ก็เป็นรูปหน้าปกตรงนี้ของโรเซ่นะคะ คือจะเป็นสีผมที่ออกเหลือบเขียวๆหม่นๆเนาะ ก็เลยอยากลองดู เราซื้อมาทั้งหมด 2 กล่องนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าผมยาวขนาดนี้มันน่าจะไม่พอ ก็เลยซื้อมา 2 กล่องเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มย้อมผมกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อน เราก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ ก็เลือกเสื้อสีดำเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่เก่าๆนิดนึง เผื่อว่ามันเปื้อนขึ้นมาแล้วเราจะได้แบบทิ้งได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียดายเนาะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนี้นะคะ มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง ในกล่องจะมีอันนี้เป็นหัวปั๊มนะคะ แล้วก็มีน้ำยา ตรงนี้เขาจะเขียนเป็นเลข 2 ต่อไปอันนี้เป็นโฟมคัลเลอร์ เขาจะเขียนตรงนี้เป็นเลข 1 แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวกถุงมือ 2 ชิ้นสุดท้าย ตัวนี้จะเป็นไม่ใช่ว่ะ มันเขียนว่าโฟมคัลเลอร์เหมือนกันนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นภาษาเกาหลีแหละ อ่านไม่ออก อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาเขียนเป็นเลข 3 แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวบำรุงนะคะ ก็หมดแล้วนะ ในกล่องที่ได้ก็จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มย้อมผมกัน อ๋อ นี่ทุกคนข้างกล่องเขาจะมีเขียนอยู่ว่า อันเนี้ยคือซองที่ 1 แบบยาวๆแบบนี้ แล้วก็อันที่ 2 ก็เป็นแบบขวดๆใช่ไหม แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นขวดอันเล็ก เอ้ย เป็น <laughs> ซองเล็ก อันนี้ แล้วก็นี่สเต็ปเขาให้แกะอัน 1 กับอัน 3 เข้าใส่อันที่ 2 นะคะ ก็จากที่ดูข้างกล่องเนาะ เขาบอกว่าให้ใส่ 2 ตัวซองนี้นะคะ เข้าลงที่ขวดนี้แล้วก็ปิดฝา ปั๊มตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำกัน เปิดน้องคนนี้มา เขาจะมีรอยฉีกให้เราอยู่ แล้วก็ตัวที่3ฉีกเลยค่ะ ใส่ลงไป เราลืมอะไรรู้ไหมทุกคน เราลืมอันนี้อ่ะ <laughs> แกะก่อน อ้อ ไม่ใช่ถุงมือ มันไม่ได้มีแค่ถุงมืออ่ะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ใส่ไงวะ ใจเย็นนะ อันนี้เราเขย่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> ใส่ไม่ได้ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ 20 ครั้ง ห้ามเขย่า ห้ามเขย่าแบบนี้ เรียบร้อยกับการเขย่าน้องเขา เราก็มาหาวิธีการใส่อันนี้กันอีกนะคะ ใส่ไง ทุกคนหลังจากที่เราพยายามมานาน เราก็แกะน้องเขาได้แล้ว <laughs> ยังไงอะ แกะได้แล้ว มาแบบนี้จ้า ใส่ยังไงก่อน <laughs> ใส่ยังไงวะ เดี๋ยว นี้เหรอ ใช่ไหม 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 ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่ อ๋อ เราว่าเอาไว้ข้างหลัง ดีกว่า ได้ข้อสรุปแล้ว เอาไว้ข้างหลัง นี้แหละ ยังไง อ๋อ มันแบบ มันยาว แต่ยังไงนะ ยังไง เฮ้ย ยากจังวะ ใจเย็นก่อน เขาให้ผูกที่คอใช่ปะ รัดคอจริงนะ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ โอเค ได้แล้ว โอ้โห ใช้เวลากับอันเนี้ยนานสุด แล้วก็มีถุงมือ ถุงมือมั่นใจมากว่าทำเป็น โอ้ย นี่ อุ๊ยถุงมือเขาไม่ไก่กาเด้อ ดีอะ เมื่อกี้เราเขย่าไปแล้วเนาะ ระหว่างที่เรากำลัง อะไรก็ไม่รู้กับการใส่ไอ้ผ้าคลุมนี่ ทุกคน <laughs> เมื่อกี้กดไม่ได้ คือมันมีอันเนี้ย มันเป็นแบบที่เขาไอ้นี่ไว้อะ ล็อกไว้อะ เนาะ เอาออกด้วยนะคะ หลายรอบแล้วนะ คือเราจะไม่ใช้วิธีการบีบลงผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบหยดใส่ตาหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ใช้วิธีการปั๊มใส่มือแล้วก็ค่อยๆลูบละกันนะคะ เราไม่ได้กัดสีผมด้วย แต่เราเคยกัดสีผมนะ นานมาแล้วแบบประมาณแบบหลายปีแล้วอะ 3 ปีแล้วมั้ง นี่ให้ทุกคนดู นี่ เราเริ่มจากข้างบนก่อนละกัน โอเค เฮ้ย มีความรู้สึกว่าแสบหนังหัว มองไม่เห็นด้วยความช่ออะไรใดๆเอ่ยก็คือไม่ได้แบ่ง นี่แหละ อย่างนี้ไปเลยจ้ะ คือจริงๆอ่ะ เวลาย้อมผมอะค่ะ ถ้าเราใช้รีเวียที่มันเป็นแบบบามๆอะ บามอะ ตัวนั้นอะ ทารอบๆตรงนี้ก็ได้นะ รอบๆหน้าผากอะไรเงี้ย จริงๆอะ ลืมแบ่งผมแบบเป็นชั้นๆอะ นี่ก็คือมาถึงแบบ บอกแล้วว่า ไม่ได้ทำนาน <laughs> ลืมอ่ะ ตายแล้ว แก พลาด เสียใจ มันจะทั่วถึงแล้ววะ มาดูซิอุ๊ย อุ๊ย เป็นฟองเลย อะไร นึกว่าสระผม อะไรกันเนี่ย โอเคค่ะทุกคนก็ลงโฟมอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งผมไว้ 30 นาที แล้วก็ไปล้างผมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
ระหว่างรอนะคะ ก็กินซุปกิมจิซะหน่อย กินกับข้าวด้วยนะ เวลาเราทำเองอะคือเราจะใส่อะไรก็ได้อะ
โอเคค่ะทุกคนก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวซองสุดท้ายที่เราเหลือก็คือเป็นตัวเซรั่มนะ ไปมาร์กผมนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้กันเซรั่มที่เขาแถมมาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้าทำผมอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนก็ มา สรุปกัน อันนี้ก็คือสระผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใช้ทั้งหมด 1 กล่องนะ เพราะว่ายังเหลือน้องอีก 1 กล่องนะคะ สีผมที่ได้จริงๆมันก็ออกเขียวนะ แต่ว่า เหมือนว่ามันจะติดแค่ช่วงปลายๆผม แล้วก็ ไอเนี่ยมันมีบางเส้นบาง อันนะคะที่มันไม่ติดด้วยนะคะ เรื่องของกลิ่นมีกลิ่น นิดนึงแต่ไม่ฉุนมาก แล้วก็ ล้างออกง่ายด้วย ถามว่าพอใจไหม ก็พอใจนะ เพราะว่ามันก็ติด แล้วก็คิดว่าถ้า เรา กัดสีผมก่อน มันน่าจะติดมากกว่านี้ มันน่าจะออกสีตามกล่องอะค่ะ ตามเนี้ย สีตามเนี้ย ตามชาร์ตของมันอะ มากกว่านี้เนาะ แต่อันนี้เราไม่ได้กัดเนาะ อีกอย่างตรงปลายผมที่มันติดเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมเสีย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ปลายผมเราอะ มันจะดูแบบเสียๆมันก็เลยติดตรงปลายผม มากกว่า ไม่รู้ว่าในกล้องนะคะจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ดูมันติดนะ เดี๋ยวไว้ อัปเดตตอนออกแดดอีกทีหนึ่งละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ถ้าเรามาอัปเดตสีผมใหม่ หรือว่ามาย้อมผมด้วยตัวเองอีกเนี่ย เราจะซื้อไอตัวที่เป็น ตัวกัดสีผมอะเนาะ เราจะลองกัดสีผมให้เพื่อนๆดูด้วย แล้วก็ลองย้อม อีกรอบหนึ่งนะคะ น่าจะใช้สีเดิมแหละ เพราะว่าเหลือกล่องหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคลิปหน้า เดี๋ยวรอสีผม อันนี้ ออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อย ลองวิธีการกัดสีผมกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ ไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ามีคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรืออยากจะคุยกันก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนลิงก์ที่เราไปซื้อผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมมาก็เดี๋ยวเราแปะไว้ใน description box ให้นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฮัลโหลค่ะทุกคนแวะมาอัปเดตนะคะ ก็เอาสีผมมาให้ดู พอเวลา อยู่แสงธรรมชาติอะค่ะ ก็จะสีมีประมาณนี้เหลือบๆเขียวเนาะ แล้วก็ มันไม่ค่อยทั่วหัวเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยจะแบบ มีความแบบเห็นสี ตัวน้ำตาลนิดนึงด้วยนะคะ